ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะคะถือว่าเป็นธุรกิจหนึ่งค่ะที่มีการร้องเรียนทำสถิติสูงสุดเลยนะคะก็เนื่องมาจากว่าสร้างแล้วไม่แล้วเสร็จ หรือบางโครงการไม่ได้ไม่ได้มาตรฐานนะคะส่งผลทำให้ผู้บริโภคค่ะมีการร้องเรียนเข้ามา และโครงการนี้ไปเกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นก็คือโครงการเอเวอเรสต์คอนโดมิเนียมนั่นเองค่ะมีการร้องเรียนมาจากผู้ที่เข้าไปจองซื้อแล้วก็ไปดาวโครงการต่างๆตรงนี้นะคะไปร้องเรียนกับสคบค่ะรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างทหารมณฑลทหารบกที่ สิบสาม ค่ะโดยระบุนะคะว่าหลังจากชำระเงินค่าจองและเงินดาวให้กับคอนโดมิเนียมแห่งนี้ไปแล้วแต่ปรากฏว่าการก่อสร้างไม่คืบหน้าไม่แล้วเสร็จตามสัญญาหยุดก่อสร้างไปแล้วสองปีค่ะบางคนนะคะก็ไปซื้อโครงการทาวน์โฮมด้วยเหมือนกันค่ะแต่ก็เจอพวกโครงการที่ไม่ได้รับมาตรฐานต่างๆนะคะเกิดเป็นปัญหาตามมาค่ะดังนั้นนะคะตอนนี้ก็มีการร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนของเราด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงผู้ที่เสียหายก็คือประชาชนที่เข้าไปจองซื้อคอนโดมิเนียมเอเวอเรสต์ตรงนี้กันเลยค่ะ
ไทยประกันก็ให้ดูก่อนว่าเหมือนเราทำถนนทำอะไรเสร็จแล้วแล้วเขาบอกว่าถึงมาทำทีหลัง
ปีห้าห้าแปดที่จะขึ้นขึ้นหลังคาข้างบนนะครับ ขึ้นส่วนบน พอหลังจากนั้นจบเลย
ฝ้าเนี่ยพังไปแล้วค่ะฝ้าห้องน้ำอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วเขาทำให้ไหมครับแก้ไขให้ไหมครับ
ทำเองค่ะ
ทำเอง
ค่ะทุกหลังคือคือหลังคานี่แบบ
ก็เป็นผลเสียครับแล้วก็ทำให้ ทั้งชื่อเสียงจังหวัดเสียหายแล้วก็ ชื่อเสียงของ โครงการคอนโดมิเนียมไม่ไม่ไม่น่าเชื่อถือแล้วก็เป็นเป็นสิ่งที่คนจะกลัวครับ
ถ้าเขากู้มา ห้า ห้าร้อยล้านแต่ว่าได้มาใช้ประมาณสองร้อยกว่าล้าน เราถึงมองว่าจริงๆสองร้อยกว่าล้านเนี่ยตึกมันต้องเสร็จบ้างแล้ว อาจจะตึกนึงหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ตึกมันก็ไม่เสร็จ ก็เลยมองว่าเขาเขาโยกเงินตรงนี้ไปทำตรงอื่นหรือเปล่า ทั้งๆที่มีคน จองเนี่ยก็จ่ายเงิน จ่ายเงินกันครบด้วยแต่ละคนอะไรเงี้ย
ค่ะโครงการอสังหาริมทรัพย์ในต่างจังหวัดก็คือว่าเผชิญปัญหาภาวะเศรษฐกิจกระหน่ำด้วยนะคะแล้วก็มีผลต่อเนื่องค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าไปดูการแก้ไขปัญหาซึ่งนักข่าวของเราก็ไปสอบถามนะคะก็คือคุณชาญณรงค์บุริตระกูลค่ะนายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์จังหวัดขอนแก่นบอกว่าจะเป็นตัวกลางนะคะในการประสานตรงนี้แล้วก็ให้ความร่วมมือกับหลายหน่วยงานค่ะเพื่อจะแก้ไขปัญหาแล้วก็ไม่ให้ประชาชนเดือดร้อนนะคะไปฟังเสียงของคุณชาญณรงค์กันหน่อยนะคะ
เศรษฐกิจชะลอตัว ทุกอย่างไม่เป็นไปตามคาดนะครับถึงแม้แต่ว่าจะมีการเมื่อก่อนคาดการณ์ว่าจะมีการเติบโตเยอะมีความต้องการสูงดอกเบี้ยต่ำเป็นเวลานานนะครับแล้วก็ทุกภาคทุกหน่วยงานทั้งเอกชนทั้งรัฐทั้งการก่อสร้างเรามองว่าขยายตัวตั้งแต่ เอ อี ซี ก่อนเข้า เอ อี ซี สามปีเราก็คุยกันว่า เอ อี ซี มาจะทำให้เกิดการขยายตัวมากนะครับ ทุกคนก็วางแผนธุรกิจไปตามนั้นนะครับนโยบายก็ออกมาในทิศทางเดียวกันหมด แต่พอไม่เป็นไปตามคาดก็บางคนปรับตัวได้เร็วก็เปลี่ยน ไปก่อน
ค่ะยังมองนะคะว่าโอกาสที่อสังหาริมทรัพย์ในต่างจังหวัดหรือว่าในขอนแก่นที่มีปัญหาจะกลับมาดีขึ้นต้องใช้เวลาค่ะเพราะช่วงที่ผ่านมามีคือ supply หรือว่าจำนวนคอนโดมิเนียมคอนโดทาวน์เฮาส์หรือต่างๆนะคะออกสู่ตลาดมากเลยทีเดียวค่ะขณะที่ความต้องการซื้อยังไม่สูงตามตรงนี้แหละค่ะบวกกับที่ดินนะคะที่มีราคาปรับตัวสูงมากขึ้นช่วงในรอบ เก้า ปีค่ะสูงไปถึง สี่ เท่าเลยนะคะก็เลยส่งผลทำให้ไม่สามารถขายออกได้หมดโครงการก็เหลือแล้วก็ก่อสร้างไม่ทันนะคะถ้าไปดูปัจจัยค่ะอย่างที่เห็นนะคะว่าปมปัญหาธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไม่ใช่เพียงแค่จังหวัดขอนแก่นจังหวัดอื่นๆเขาบอกว่ามีปัญหาเหมือนกันนะคะอย่างเช่นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะก็มีทั้งห้างสถาบันการศึกษาศูนย์ประชุมไปลุกพื้นที่ในจังหวัดขอนแก่นมากนะคะเมื่อมีความเจริญหรือมีโครงการอะไรต่างๆมาทุกคนก็จะคาดหวังค่ะว่าจะเกิดการก่อสร้างดีขึ้นดังนั้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พอปรากฏเรื่องของน้ำท่วมในกรุงเทพภาคกลางโรงงานเริ่มไปลงทุนที่ขอนแก่นนะคะความเจริญจากนโยบายเปิดประชาคมเศรษฐกิจเสรีอาเซียนหรือว่า เอ อี ซี ค่ะรวมทั้งนโยบายรถไฟความเร็วสูงตรงนี้ก็มีผลด้วยนะคะพอปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะจะเห็นนะคะว่าการเปิดตัวโครงการคอนโดมิเนียมที่อยู่อาศัยทาวน์โฮมต่างๆเริ่มมีมากขึ้นค่ะจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะก็มีโครงการที่อยู่อาศัยเริ่มก่อสร้างเสร็จบางโครงการไม่แล้วเสร็จด้วยซ้ำนะคะก็ขึ้นโครงไว้เท่านั้นนะคะก็ส่งผลทำให้ประชาชนที่ไปลงทุนซื้อได้รับความเดือดร้อนค่ะถ้าเราไปดูนะคะตัวเลขกันหน่อยค่ะ ตัวเลขที่อยู่อาศัยในจังหวัดขอนแก่นเลยนะคะโครงการที่เปิดเป็นคอนโดมิเนียมค่ะมีถึง ห้าพัน โครงการนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะปรากฏว่าสร้างเสร็จ สามพัน โครงการค่ะไปเหลือค้างเติ่งนะคะคือ สองพัน โครงการและราคาเฉลี่ย เก้าแสน ถึง ห้าล้านบาทต่อยูนิตเลยทีเดียวส่วนบ้านเดี่ยวค่ะเปิดตัวมากนะคะถึง หกพัน โครงการทยอยสร้างเสร็จค่ะซึ่งถ้าดูตรงนี้ราคาเฉลี่ยก็ประมาณ สามถึงห้า ล้านบาทค่ะ จะเห็นนะคะว่าตัวเลขดังกล่าวนะคะก็สะท้อนค่ะ demand supply ที่ไม่ตรงกันนะคะแล้วก็มีผลค่ะต่อราคาการขายและการตัดสินใจซื้อจนมาถึงปัจจัยสุดท้ายคือราคาที่ดินค่ะราคาที่ดินนะคะในจังหวัดขอนแก่นนะคะปรากฏอย่างที่เล่าให้ฟังค่ะคุณผู้ชมคือสูงมากขึ้นถึง สี่ เท่าตัวนะคะจะเห็นนะคะว่าเฉลี่ยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จะอยู่ที่ สิบ ล้านบาทต่อไร่นะคะแล้วก็ไปอยู่ที่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าถีบตัวขึ้นไปถึง สี่สิบ ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะก็เรียกที่ว่านะคะคือเติบโตถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สี่ เท่าตัวค่ะดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจนะคะที่จะส่งผลทำให้ผู้ประกอบการ developer ต่างๆไม่มีเงินนะคะเข้ามาสร้างเรื่องของโครงการให้แล้วเสร็จแล้วก็ส่งต่อมอบให้กับลูกค้าของตนเองค่ะจนเกิดมีการร้องเรียนตรงนี้ขึ้นมานะคะก็เรียกว่าคุณผู้ชมเวลาจะไปซื้อโครงการนี่คือต้องดูดีๆนะคะโดยเฉพาะโครงการในต่างจังหวัดหรือว่าในกรุงเทพก็ตามทีค่ะเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจเราไม่ค่อยดีนะคะอาจจะมีปัญหาเรื่องการส่งมอบแล้วก็การสร้างโครงการไม่แล้วเสร็จได้เกิดขึ้นอีกค่ะ